ผมมีเรื่องจะถาม พี่เคยโดนแบบ ข่าว Forex3D ป่ะ
ที่เป็นกระแสตอนนี้นะ
อ่าเคยโดนป่ะ
กูโดนคล้ายๆแต่มันไม่ใช่ มันไม่เหมือน Forex3D Forex3D อะมันด้วยองค์ประกอบของมันอะ มันเหมือนแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันก็
อืม
วิวัฒนาการไปเรื่อยตามยุคตามสมัยแต่ให้สังเกตเลยเพื่อนๆลองสังเกตดูอะไรที่มันให้หาเครือข่ายนั่นน่ะแปลว่าแชร์ลูกโซ่ และไม่มีอะไรที่ทำผลกำไรได้เป็น 100% 200% อย่าโลภ ตั้งสติ มันได้ครั้งแรกใช่ว่ามึงจะได้ตลอดไป ไม่มีใครที่จะลงทุนบ้าบอขนาดนั้นแต่สิ่งที่ตั้มโดนอ่ะมันเรียกว่า
อืม
Hybrid Scammer Hybrid Scammer นั่นเสียไป100,000ได้มั้ง มันทักนั่มมาทาง WhatsApp
อืม
WhatsApp นั่มอ่ะเป็น Business WhatsApp นะ ทักมามันบอกว่ามันอยู่ฮ่องกง
อืม
ทักมาแล้ว ช่วงนั้นนั่มทำอสังหา มันทักมาบอกว่า มันกำลังจะมาภูเก็ตมันต้องการโรงแรมเก่าๆซื้อเพื่อไปรีโนเวท กูก็ อ่ะแสดงว่ามึงมีข้อมูลหรือมึงได้ข้อมูลอะไรมาใช่ไหม
อืม
คือแบบข้อมูลมึงแน่นมากอะคือแบบ มึงรู้ว่ากูทำอะไรอยู่แล้วกูหาอะไรให้มึงได้อะ
อืม
กูก็คุยกับมันพักหนึ่ง แล้วก็มาคุยไลน์มันบอกว่าเออที่ไทยใช้ไลน์กันใช่ไหมมันก็เลยโหลดไลน์มา คือแม่งแบบเนียนสัตว์ กูก็ไม่ได้อะไร แล้วมันบอกว่ามันอะ เทรด Forex
อืม
มันไม่ได้ทำอะไรวันๆมันก็พยายามส่งรูปให้กูดูว่าวันหนึ่งมันได้กำไรเท่าไหร่เท่านู้นเท่านี้แต่กูบอกมันว่ากูเคยเล่นแล้วกูไม่ชอบ กูรู้สึกว่า กูไม่ชอบ มันมีความเสี่ยง มันก็ ไม่ตื้อมากนะ ก็ปล่อยระยะเวลาที่กูคุยกับมันอะร่วมๆ2 เดือนได้กว่ากูจะลงไม้แรกอะ
อืม
เพราะว่ากูคิดว่าตอนนั้นกูจะ keep connection เอาไว้เพราะกูมองว่ามันบอกกูว่ามันจะมา November ตอนนั้น ใกล้จะถึง November แล้วกูคิดว่าเออก็ keep connection กันไว้คุยกันไว้เผื่อจะได้ต่อยอดอะไรกันต่อในเรื่องอสังหาใช่ไหม
อืม
กูก็ลงไป ทีแรก$100ได้มั้ง กูก็เทรดมันสอนมันไม่ได้สอน มันจะบอกให้กูเข้าตอนไหนแล้วออกตอนไหน
อืม
แต่วันหนึ่งมันจะให้กูเล่นแค่ไม้เดียวแล้วมันก็จะไม่ให้กู เล่นนอกเหนือจากที่มันให้เล่น
อืม
แล้ว มันจะไม่บีบบังคับมึงเว้ย มันตะล่อมตะล่อม แล้วการคุยกับกูคุยกับมันอะเหมือนคนมีความรู้อะ คือไม่ว่ากูจะคุยเรื่องอะไรอะมันรู้หมดนะเว้ย กูคุยเรื่องธุรกิจมันก็รู้เรื่อง มันโต้ตอบกับกูคือแบบสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยอะ
อืม
คือคนมีความรู้คนหนึ่งเลยอะ แล้วผลสุดท้ายอะกูมาโป๊ะแตกตอนที่ว่า ตอนนั้นเงินในบริษัทกูหมุนไม่ทัน กูจะเอาออกมาเพื่อหมุน แล้วกูถอนไม่ได้
อืม
กูก็เลยไปถามมันว่าทำไมถอนไม่ได้ กูส่งอีเมลกลับไปไปเช็ค ก็ไม่มี แล้วกูไปนั่งดู มันจะมีเพจ มันจะเป็น Forex มันจะต้องเล่นผ่าน agent ใช่ไหม
อืม
พอกูเข้าไปดู agent นั้น ไอ้เหี้ยหน้าเว็บมันก็เพิ่งสร้าง มันจะมีข้างล่าง copywriting มันก็เพิ่งสร้าง แล้วกูไปหาใน Google เอ้ย ไอ้เหี้ยเว็บนี้มีคนโดน
อืม
กูก็เข้าไปในกลุ่มสแกมเมอร์
อืม
กูบอกเนี่ยกูโดนเรื่องราวแบบเนี้ย เขาก็บอกว่า ไอ้เหี้ยมีคนเยอะมากที่โดนแบบเนี้ย จำไว้เลยเพื่อน อย่าโลภ การเล่น Forex การเล่นเทรดหุ้น การเล่นคริปโต การเล่นอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ย ไอ้แบบที่มันมีความเสี่ยงมากๆอะ
อืม
โปรดศึกษาและระวัง เล่นด้วยตัวเอง จำไว้เล่นด้วยตัวเอง อย่าให้ใครเล่นให้หรือให้ใครพาแนะนำ มึงเอาเขาเป็นแนวทางได้ แต่มึงอย่าเอาให้เขาแบบว่ามาเล่นให้มึงอะ
มากำหนด
ไม่มีคนที่รวยจากพวกเนี้ยมีไหม มี แต่ถามว่าค่าวิชากี่บาท เป็นล้านนะเว้ย มึงมีเงินที่จะฟื้นขนาดนั้นไหม ถ้ามึงไม่กล้า คือเล่นเพื่อออมเงินนะได้ มึงลงทุนในหุ้นไทย ลงทุนเพื่อได้ปันผลต่างๆนานาได้ ลงทุนนิดๆหน่อยๆ ก็เอาเงินออม เอาเงินไปออม ช่วงนี้มันก็มีอะไรให้มึงเปิดความรู้เยอะแยะแล้วใช่ไหม เหมือนว่าฝากธนาคารมึงได้ดอกเบี้ย
อืม
0.0 เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ไปนู้นปุ๊บมึงได้ปันผล
อืม
3% 5% อาจจะได้เยอะกว่าในเดือนเดือนหนึ่ง หรือว่ากองทุนต่างๆของธนาคาร ลองศึกษาดูมันมีวิธีหลากหลาย แต่ถามว่าพวกนี้มีความเสี่ยงหมด โปรดศึกษาและก็อย่าโลภ คำเดียวเลยอย่าโลภ แล้วก็พวกเหี้ยนี้เก่งขึ้นทุกวัน กูพูดได้คำเดียว เพื่อนลองเข้าไปดูใครที่กำลังคิดว่าเหมือนมีใครทักมาจากต่างประเทศ หรือโปรไฟล์ดีๆอะไรทักมานะ ลองเข้าไปเช็คดูในกลุ่ม Scammer Thailand ในกลุ่มนั้นนะ แล้วก็ลองเอาไปพูดเอาไปคุยดู เอารูปของคนคนนั้นนะไปโพสต์ถามดูในกลุ่ม เขาจะตอบคุยกัน บางคนโดนเป็นล้าน มึงคิดดูโดนเป็นล้าน กูยังโดนแบบ ถ้ากูไม่โป๊ะแตกวันนั้นที่แบบ กูถ้าเงินในบริษัทกูปกตินะ แล้วกูอัดเงินเข้าไปอีกนะ ถ้ากูอัดเงินเข้าไปอีก คือกูตาย แล้วกูมาเช็คดู กูอะงงว่ามันหลอกกูได้ยังไง เพราะมันจะต้องเล่นผ่านแอปพลิเคชัน MT4 ใช่ไหม MT4 เนี่ย ก็คือมันก็เป็นแพลตฟอร์มที่แบบทุกคนเล่น ตอนกูเล่นแรกๆ กูต้องเล่นผ่านไอ้เนี่ย กูก็มองว่า แล้วมึงจะใช้วิธีไหนหลอกกูวะ มันโกงกูได้ยังไงวะ ค่าเงินตรงนั้น ไอ้ค่าเงินทองตรงนั้นน่ะ มันก็เหมือนกัน แต่กูเปิด2หน้าจอเลย กูเอา agent ที่แบบมีความน่าเชื่อถือกับ agent มันอะมาลองดู
อืม
มันจะให้กูเทรดตอน 2 ทุ่ม และกราฟเป็นกราฟเส้นเดียวเลย ที่วิ่งไม่เหมือนกัน คือสมมุติกราฟตอน 2 ทุ่มมันลงใช่ไหม ธรรมดาลงมา 5 จุด แต่กราฟมันอะจะลงไปประมาณ 20 กว่าจุด กราฟแท่งนั้นแท่งเดียวที่มันให้กูเข้า
อืม
แล้วมันก็จะวันไหนที่กูเข้าช้านะ มันโทรมาบอกกูเลยแบบ เข้าหรือยัง ถ้าไม่เข้าเข้าเลย แล้วก็ออกหรือยัง ออกเลย คือแบบไอ้เหี้ยแบบมึงใส่ใจกูมาก แล้วมึงดูแลกูมาก คือมึง
ตายใจ
กูแบบ กูมามองตัวเองไอ้เหี้ย กูโดนได้ไงวะ คือแบบทั้งๆที่รู้เรื่องราวพวกนี้ก็พอสมควรแต่แบบยังโดน
อืม
เพื่อนๆแบบ มันไม่มีทางลัดด้วยเพื่อนๆ ศึกษา ทุกอย่างมันมีที่มาและที่ไปเว้ย อย่า Forex 3D หรือต่อไปอาจอนาคตมันจะมีแชร์ลูกโซ่สมัยใหม่ ไม่มีอะไรที่มันจะอยู่ยั่งยืนเลยเว้ย เพื่อนๆลองไปย้อนดูในอดีตได้เลย คนเริ่มต้นคนแรกก็คือคนเมกันเหี้ยอะไร ที่ทำลูกโซ่มาแบบนี้ แล้วก็โดน คิดดีๆ ลูกโซ่จำไว้มันจะเป็นพีระมิด ถ้ามันให้มึงหาเครือข่ายเมื่อไหร่ นั่นแหละ สิ่งที่มึงกำลังจะโดน แต่ว่า Hybrid Scammer จะเป็นพวกโปรไฟล์ดีๆ พวกแบบ บางคนก็จะเป็นทหารอเมริกา หรือแบบน่าชวนคุย คนส่วนใหญ่จะโดนผู้หญิงผู้หญิงจะโดนเหมือนแบบว่ามีผู้ชายฝรั่งทักมาในไอจี รูปร่างดีๆหล่อๆโปรไฟล์ดีๆทักมา ระวัง คือ มันเล่นกับจุดอ่อนของเรา บางทีเล่น มันจะหาจุดอ่อนของเราเว้ยมันจะคุยแล้วหาจุดอ่อนของเราว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนบางคนแบบว่าผู้หญิงแบบเฮ้ยเหี้ยเหงาอยากได้แฟนเว้ย คุยมันก็คุยแบบแฟน คุยคุยคุยจนมันตะล่อมให้เทรดได้ของกูธุรกิจ มันก็คุยธุรกิจธุรกิจถูกกับกูทุกวันจนตะล่อมให้กูเข้าเทรดได้ ฉลาดไอ้สัตว์มันไม่ได้โง่ และเราอย่าไปโง่กว่ามัน
อืม เตือนไว้ให้คิด
อืม